พบกันกับพิณเพลิน channel นะคะ มื้อนี้น้องอีกกับสิพามาเล่นทุ่งนานะคะ มันดำนานะคะ พี่น้องเด้อ น้องอีกกับสิพาลงไปดำนานะคะ เดี๋ยวเอาของก่อน ไปค่ะเราจะลงไปดำนากัน โอ้ยแห้งแล้งเลยเด้อพี่น้องเอ้ย คุณเอาบรรยากาศน้ำก็บ่มี เอาเส้นละพี่น้องเอ้ยเมียเขาอยู่เสนอ เฮ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่ไผอยู่หน้านะคะ พี่น้องเขาหวานก็มีแต่หญ้านะคะ มื้อนี้ก็สิมา เล่มน้ำดำนะ ฝนตกอยู่สองมือมีน้ำหงอยู่นิดนึงนะคะ พี่น้อง โอ้ยเมื่อยละ น้ำทะลุมาเมื่อยหรอก ไปทางไหนละบัดนี้ คนนี่ก็ถึงบรรยากาศในการดำนาแล้วค่ะพี่น้อง มาเบิ่ง บรรยากาศในการดำนา น้ำกับบ่มีให้ดำนะคะ เดี๋ยวจะดำอยู่จักหน่อยนะคะ ถ่ายคลิปให้พี่น้องทางบ้านเบิ่งก่อนนะคะ นี่ค่ะแม่ดำ ก็มัน กานะคะกากะแห้งเบิดน้ำกับบ่มี ฝนก็บ่ตกให้นะคะชาวนาก็บ่ได้ดำนานะคะ หญ้าก็เต็มอยู่เขาวานก็จักสิได้กินวะนะ อุตส่าห์ดำเอานะคะ พี่น้องเดี๋ยวน้องอิดขอตัวไปดำนาก่อนนะคะ เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้เบิ่งอีกนะคะ ตอนนี้ ดำนาได้สองมัดนะคะ <laughs> ก็สิขึ้นเมียกินข้าวเที่ยงนะคะอีเจ้าเสื้อผ้าดำ ดำหน้าในสองมัดพี่น้องเอ้ย เมื่อยหายแล้วเกือบตาย10 ปีมาดำหน้าเทียหนึ่ง เฮาก็สิไปเฮ็ดแนวกินนะคะตำบักหุ่งกินแซ่บๆกลางทุ่ง พี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ฮอดเถียงนาแล้วนะคะพี่คน โอ้ย เมื่อยหายหลายอย่างมันเมื่อยน้ำอย่างเดียวย่างขึ้นย่างลงตั้งไก่พี่น้อง
ไก่เด้นี่
อันนี้คือว่าไก่เหรอ อันอื่นน่ะ
พูน ย่างพูนแม่เศร้าเที่ย
มันมาสุด
สองเที่ยปุ่น
โอ้ยเมื่อยหายหลาย ดำนะบ่เมื่อยแต่มันเมื่อยน้ำยาง โซสิมาหอดเถียงนา
ตาดำกับเมียพอแห้งแล้ว
แม่นอยู่พี่น้องมันเมื่อยล้าไปเบิด เนี่ยค่ะเถียงนาหน่อย น้ำก็แห้งเบิด น้ำลุ่มตะกิดเต็มแม่ สาก็ลงล่างบ่ได้น้ำก็บ่มี ให้ล่ะพี่น้องสิเฮ็ดแนวกินแล้วสิเบิ่ง ตอนนี้เฮาก็สิตำบักหุ่งนะคะ อันนี้เบิ่งสากจำเป็นนะคะ หัวอยู่ผู้เดียว ใส่จักหน่วยนี่ 3 4 5
ใส่หลายใส่
3กับ3มา จักแซ่บบ่แซ่บหรือวะ ทางไหนล่ะสาก
ละ
อยากหัวแล้วพี่น้องสากจำเป็น นี่ค่ะ โอ้แหลกเลยแหลกเลย โอ้ย
ก็ถูกแล้วนะ
ลอกแล้วลอกแล้ว ค่ะเดี๋ยวเห็นแนวกินแพ้
ย่ำคนนี้
ย่ำเนาะ มะกอกย่างเยอะบ่อยู่ตุ่น โอ้โอ้ เฮ็ด แล้วก็มา รอบบ่ายกันนะคะ รอบบ่ายก็จ้างคนมา ถอนกานะคะจ้างคนมาถอนกา โอ้หมด อ๋อนี่ซ่อมไว้เลย
ห้วนไรลวก ย่างไปรถ ห้วนไรเย็นเลย
เหยียบไปรวด
โอ้ นี่ค่ะ พ่อก็ได้วิทน้ำดำออก โอ้ย แม่ดำไปเนี่ย ไปฟังคุณเนาะ ไปเอากามาดำ เนี่ยพี่น้องเอ้ยวิถีอีสาน ไปนำหน้าก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยมาซอยเด้อบัดนี้ ทุกคน ตอนนี้เราก็ค่ำแล้วนะคะ กำลังค่ำนะคะ ก็จะกลับบ้านแล้วพี่น้อง เมื่อยหายแล้วเกือบบ่รอดพี่น้องเอ้ย สภาพดิฉันนะคะ ในสองงานนะคะมื้อนี้ สองงานจ้างเพิ่นลกกาให้ พู้นน่ะ เพิ่นได้จักมัดวะ โอ้ นี่ กลับตอนนี้ละ ได้จักมัดน่ะ เอ้า สิคนไปใส่อีก โอ้ บ่ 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 เออ แค่นี้ละเด้อพี่น้องเด้อ ยังไงก็ฝากติดตามพิณเพลิน channel นะคะ ยากเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ดีดพิณจักเทื่อ นี่ล่ะ